สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดจันทบุรี สรุปกิจกรรมประจำเดือนสิงหาคม 2568 วันที่ 4 สิงหาคม สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดจันทบุรี จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยในการจัดการจราจร บริเวณหน้าสถานศึกษาในจังหวัดจันทบุรี ลดสถิติอุบัติเหตุทางถนนที่มักจะเกิดขึ้นกับกลุ่มเด็กและเยาวชน วันที่ 5 สิงหาคมที่โรงแรมบูแลบบิด นางสาวปรียานุชทิพยวัฒน์รองอธิบดีกรมวิชาการเกษตร เปิดกิจกรรมการขับเคลื่อนเกษตรสีเขียว ทิศทางและแนวทางการวิจัย BCG ภายใต้โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตพืชด้วยผลงานวิจัยและนวัตกรรมพื้นที่ภาคตะวันออก วันที่ 6 สิงหาคม พันตำรวจเอกประทีปเจริญการ ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี เขตตรวจราชการที่ 9 พร้อมคณะ และหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่ ร่วมประชุมติดตามผลการดำเนินงานตามแผนการตรวจราชการแบบบูรณาการของคณะผู้ตรวจราชการเขตตรวจราชการที่ 9 ประจำปีงบประมาณ 2568 รอบที่ 3 และที่โรงพยาบาลมะขามนายแพทย์อภิรักษ์พิสุทธิ์อาภรณ์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดจันทบุรี เปิดโครงการผ่าตัดตาต้อกระจกเชิงรุก เพื่อให้ผู้ป่วยในอำเภอมะขามสามารถเข้าถึงบริการทางการแพทย์ได้อย่างรวดเร็ว ส่วนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี นายวิสุทธิ์ประกอบความดี รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี นำเสนอความสำเร็จของมาตรการตรวจก่อนตัด ต่อคณะกรรมการประเมินรางวัลเลิศรัฐ สาขาบริหารราชการแบบมีส่วนร่วม ประเภทสัมฤทธิ์ผลประชาชนมีส่วนร่วม เพื่อเข้ารับการประเมินรางวัลเลิศรัฐปี 2568 วันที่ 7 สิงหาคม พลเรือเอกพงเทพหนูเทพ องคมนตรี และประธานคณะกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ตรวจติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 48 จังหวัดจันทบุรี วันที่ 8 สิงหาคม ที่ลานขนถ่ายสินค้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี นายสมพรการนิรันดร์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เปิดกิจกรรมออกกำลังกายเพื่อสุขภาพด้วยการเต้นแอโรบิก ภายใต้โครงการพัฒนาเมืองกีฬาจังหวัดจันทบุรี สปอร์ตซิตี้ ประจำปีงบประมาณ 2568 วันที่ 12 สิงหาคม ที่ศาลาการประเรียนวัดโค้งสนามเป้า นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงและในช่วงค่ำที่ศาลาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี นำประสบกนิกรทุกหมู่เหล่า ร่วมถวายเครื่องราชสักการะ และจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2568 วันที่ 14 สิงหาคมที่โรงแรมบูเรบิด อำเภอเมืองจันทบุรี นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เปิดโครงการรากรสชาติพันธุ์สู่ครัวสร้างสรรค์ของโลก เพื่อยกระดับอาหารท้องถิ่น และเตรียมความพร้อมให้จังหวัดจันทบุรี เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ด้านวิทยาการอาหารของยูเนสโก วันที่ 15 สิงหาคม ที่โรงแรมนิวเทเวลลอตนายสมพรการนิรันดร์รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เปิดโครงการมหกรรมความสำเร็จการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ประจำปีงบประมาณ 2568 วันที่ 16 สิงหาคม นางสาวฉัตราพรแก้วยนต์ หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยปลัดอำเภอมะขาม เจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรปัทวี พันตรีส่งเสริมสมใจเพ็ง นายทหารประชาสัมพันธ์ มทบ 19 และจิตอาสามทบ 19 ลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนตำบลปัทวี อำเภอมะขาม ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุน้ำท่วม วันที่ 18 สิงหาคม ที่ห้องประชุมพลอยจันทร์ ศาลากลางจังหวัดจันทบุรี นายสมพรการนิรันดร์รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนโครงการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจังหวัดจันทบุรี ประจำปีงบประมาณ 2568 ในชื่อกิจกรรม วันมหามงคลเคลื่อนพลไปกู้ชาติ วันที่ 19 สิงหาคม ที่บริเวณคลองลำสมอ เทศบาลเมืองเกาะขวาง นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานโครงการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันที่ 21 สิงหาคม ที่วัดบ้านอ่าง ตำบลอ่างคีรี อำเภอมะขาม พระเดชพระคุณ พระธรรมวชิระสุนทร รักษาการประธานกรรมการบริหารกลาง โครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้า ลงพื้นที่ติดตามและประเมินผลการดำเนินงานของจังหวัดจันทบุรี โดยมีนายวิสุทธ์ประกอบความดี รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ร่วมถวายการต้อนรับ และที่ศาลาแปดเหลี่ยมชายหาดแหลมสิงห์ นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เปิดกิจกรรมเก็บขยะชายหาดเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 วันที่ 22 สิงหาคม ที่หอประชุมอาคารอเนกประสงค์ เทศบาลตำบลพลับพลานารายณ์นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานพิธีพระราชทานเงินขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดิน ประจำปี 2568 วันที่ 23 สิงหาคม นายจตุพรบุรุษพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ และนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ลงพื้นที่จังหวัดจันทบุรี ติดตามสถานการณ์การค้าพลอย อัญมณีและเครื่องประดับ และในวันที่ 24 สิงหาคม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ พร้อมด้วยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ติดตามสถานการณ์เศรษฐกิจการค้าชายแดนไทยกัมพูชา และปัญหาการส่งออกลำไย วันที่ 25 สิงหาคม ที่วัดโค้งสนามเป้า นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี นำประสบกนิกรชาวจังหวัดจันทบุรี สวดมนต์ภาวนา ถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี